สวัสดีครัับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีคร บ
TAGs Channel นะครับ
ครับผม
แล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงรีวิวหลังเล่นนะครับผมกับเกมอะไรเอ่ยมด
รีวิวหลังเล่นจบนะครับ Black Myth Wukong นั่นเองนะฮะ
นะ
ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่ากระแสเขาร้อนแรงจริงๆ
แรงมากๆ
ในเดือนนี้นะ เรียกได้ว่า คือณตอนนี้ไม่รู้ว่ามีเกมไหนที่กระแสดีเท่านี้แล้วนะครับ
จะแรงเท่านี้ในเวลานี้แล้วนะครับ
นะครับแล้วก็เป็นเกม Action RPG เนี่ยที่มีกลิ่นอายของ Dark Souls เข้ามาผสมนะต้องบอกงี้ดีกว่า
จากตอนแรกที่คิดว่าในคุยก่อนลุยอาจจะไม่มีโอ้โห
ใช่ใช่คิดว่า
ที่ไหนได้
ไม่มีแต่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันคือเกม Souls-like กึ่งๆนะครับ
ที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้เล่นแล้วกัน
อ่ะถูกต้องถูกต้องนะครับ
แต่เดี๋ยวจะเป็นมิตรยังไงจะไปอธิบายในช่วงรีวิวแล้วกัน
ถูกต้องครับผม
นะครับผมเพราะฉะนั้นก่อนจะไปยังก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูรีวิวตัวเต็มกันเลยครับผม
ครับ ครับผมเกมนี้ครับอย่างที่บอกคือผู้พัฒนาเนี่ยจาก Gameside นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกม Triple A ของเขาเลยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นทีมเกม Triple A เกมแรกของจีนเลยก็ว่าได้นะครับผม
ใช่ใช่ครับ ที่ตัวเกมเนี่ยก็แน่นอนแหละได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Journey to the West นะครับหรือว่าไซอิ๋วนั่นเองที่เรารู้จักคุ้นเคยกันนะครับ
ใส่อิ๋วแล้วแหละครับใส่อิ๋วแล้วแหละ นี่เรียกให้ดูดีซะด้วย
นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะฮะก็อย่างที่หลายๆคนคงรู้ครับคือตัวเกมเนี่ยเป็น ทางค่ายของฝั่งประเทศจีนเขานะครับซึ่งตัวเกมนี้เรียกได้ว่าเป็นเหมือน
ใช่ครับผม
present ตัวตนของเขาได้ค่อนข้างดีเลย
ดีมากนะถือว่าดีมากเลย
นะครับเพราะว่าเขาหยิบเอานิยายซีรีส์ของเขาโหมาไม่รู้กี่แบบรีเมคไม่รู้กี่อะไรกี่รอบนะครับเยอะมากเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
จนออกมาพัฒนาเป็นเกม แนวนี้ให้เราได้เล่นกันนะครับซึ่งงานภาพงานอะไรพวกนี้ดีมากๆนะครับแล้วก็สร้างกระแสฮือฮามากมายนะครับเพราะว่า
ครับผม ครับผม
ด้วยระบบ gameplay นะระบบกราฟิกและรายละเอียดอื่นๆอีกมากมาย
ต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ให้เดี๋ยววันนี้จะให้มอสรีวิวจัดเต็มมาเลยแล้วกันนะแบบมีเวลาใส่ให้สุดเลยเพราะฉะนั้นขอเริ่มที่ตัว
นะครับ ครับผม
story ก่อนเลยดีกว่าเนื้อเรื่องแบบเป็นยังไงบ้างแตก็ต่างจากที่แบบที่เรารู้กันไหม
ได้ ก จริงๆเนื้อเรื่องตัวนี้คือมันเป็นเนื้อเรื่อง ของไซอิ๋วเลยแหละแต่ว่ามันมีการเขียนไว้บริบทเนี่ยต่างจากตัวในซีรีส์ที่เราเคยดูนะครับเหมือนกับว่า Black Myth Wukong เนี่ยจะ เป็นเหตุการณ์ที่ถูก ยืดระยะเวลาออกมา
หลังจากนั้น
หลังจากที่อัญเชิญพระไตรปิฎกเรียบร้อยแล้วประมาณ500ปีนะครับซึ่ง ปีศาจตัวละครต่างๆที่เรารู้จักคุ้นเคยกันเนี่ยเขาก็จะมีแบบมีบริบทที่เปลี่ยนไปบ้างมีนู่นนี่นั่นมี story ซึ่งทาง Gameside ผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้ใส่ตัวนี้เข้ามา
ครับผม
แล้วเพิ่มเติมความแฟนตาซีให้กับตัวละครนั้นๆนะครับมันเลยทำให้เกมนี้ น่าสนใจนะครับคือเวลาเราไปเล่นแล้วปุ๊บเฮ้ยโหมันพัฒนามาถึงขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันก็แบบ เรียกว่า ชอบอ่ะนะครับชอบเลยนะครับแล้วก็ ตัวเรื่องเนี่ยต้องบอกว่าก็ค่อนข้างที่จะเดินเป็นเส้นตรงนะครับระบบ quest ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ามันไม่ได้ ทำ quest เพื่อรับของแล้วกัน
ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น
ไม่ได้ซับซ้อนแต่ว่าเป็นการทำ quest เพื่อไปตีบอส อย่างที่หลายๆคนน่าจะดูในเราไลฟ์กันบ้างนะว่าอิชบอสเกมนี้แม่งเยอะจริงๆนะครับ
แต่ ใช่ใช่แต่จริงๆมันก็มีสัดส่วนที่ทำให้ได้ของแหละแต่อย่างที่มอสบอกคือถูกเลยเป็นการทำ
ใช่
quest เพื่อปลด Secret Area
ใช่
พอเราปลด Secret Area เราก็จะได้เหมือนพวก Spirit หรือของหรือ Transformation พวกนั้นเข้ามา
นู่นนี่นั่นหรือ สามารถเอาไป craft ของได้หลังจากที่ตีตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยคือหลายๆคนมองว่าอาจจะเบื่อหรือเปล่าเพราะว่าอาวุธที่ใช้มันคือกระบองอย่างเดียวคือืมันใช้อันอื่นไม่ได้แต่ว่าเขามีการ
อ่า ครับผม อ มไม่เลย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 
เปลี่ยนรูปแบบสายการเล่นมาให้นะครับแล้วก็เป็นการบอกเล่านะครับ
ครับผม
เนื้อเรื่องต่างๆเป็น chapter chapter chapter
อืมครับผม
นะครับซึ่งเริ่มเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยหงอคงเนี่ยเป็น ฟอร์มของ
full form
full แล้วอ่ะ
เรียกได้ว่า full form ก็คือ
ผมว่านึกชื่อไม่ออกนะ
เก่งขั้นสุดที่เป็นระดับตำนานก็คือเป็นเฮ่งเจียเป็นหงอคงขั้นสุดท้ายแล้ว
เป็น อะไร ที่ชื่อเขาสถานฟ้าดินอะไรทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละต้องขออภัย
นั่นแหละจำชื่อไม่ได้เพราะภาษาจีนมันเรียกชื่อยากนะครับก็
ครับผม
โดยการที่เขาก็กลับไปที่อยู่ที่หุบเขาของเขาส่วนตัวเนี่ยแหละแล้วก็ดูแลพวกลูกหลานของเขาจนกระทั่งเนี่ยสวรรค์เขารู้สึกว่าเฮ้ยหงอคงเนี่ยมันเป็นตัวอันตราย
อืม อืม
ก็เลยส่งกองทัพสวรรค์มามากมายเลยรวมถึงเทพสามตา
อืม อ่า
มาพร้อมกับคู่หู
ครับผม
<laughs> เทพสามตาไม่ได้มาดลใจนะ
รู้รู้อย่าแย่อย่าไปขำตามหลังกล้อง
<laughs> อ่ะ เทพสามตาก็นำทัพมานะครับโดยที่หงอคงเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปเสียกำลังให้เยอะแยะหรอก
ครับผม วัดกันหนึ่งหนึ่งเลย
ตัวตัวเลยดีกว่าก็เป็นการสู้ตัวต่อตัวแต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่ตัวต่อตัวสิ
พอเรากำลังเริ่มได้เปรียบ
เราจะเห็นว่าเป็นเทพตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
อีกสี่องค์
มาแจมหงอคงก็เลยรู้สึกว่า ไม่ชอบอ่ะคือหงอคง
เฮ้ยอันนี้มันไม่แฟร์ละ
มันไม่แฟร์ก็ต้องบอกว่าสองคนเนี้ยเขาเป็นคู่ปรับกันที่แบบ
อืม
กินกันไม่ลง
ครับผม
นะครับหงอคงก็เลยแบบเอ้ยหนีดีกว่าเดี๋ยวมาสู้กับเราที่นี่ประมาณนั้นจนพอหนีออกไปเนี่ยรัดเกล้าของหงอคงมันเกิดทำงานขึ้นมา
อืม ใช่
นะครับมันก็เลยทำให้ซุนหงอคงเนี่ยหล่นลงมากลายเป็นหิน
ลงไป ไม่แล้วก็มันรู้สึกว่าพอมันหล่นอ่ะมันก็โดนเออหลังเฉินนะหรือเทพสามตาเนี่ยซัด
นะฮะ
KO ลงไปผนึก
ซัด ผนึกเลยใช่นะครับก็กลายเป็นก้อนหินนะครับจนตัวละครเรานี่แหละ
ผนึกเขาไว้ได้นะครับ ใช่
ก็มาเป็นเหมือนพูดตามหานะครับคือต้องบอกว่า
เขาเรียกไงนะ เหมือนช่วงเวลามันผ่านไป500ปีแล้วกัน
ใช่ใช่
จน เกิดเป็นเราหรือรุ่นถัดมาหรือจริงๆเราต้องเรียกว่า Destined One เป็นผู้ที่ออกไปเพื่อรวบร่วมสรรพสิ่งทั้งหมดหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือเขาเรียกง่ายๆก็คือว่า5สัมผัสที่หลุดออกไปจากตัวหงอคง
ประมาณนั้น ใช ใช่ใช่ครับ ต้องหกสิ
ไม่มันจะหลุดจากมันจะนับเป็น 5แต่การลุย
อ๋อมันจะห้าใช่
chapter เกมนี้มันจะมีทั้งหมดรวมมาปุ๊บเป็น6
รวมกันเป็นหกใช่ไหม ใช่นะครับก็ประมาณนี้เป็นเหมือนกับวิญญาณเศษส่วนต่างๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราจะมีหน้าที่เดินตามรอยนะครับของ
ครับผม
กลุ่มของหงอคงเนี่ยกลุ่มพระ
ไปเรื่อย
ถังเนี่ยที่แบบเดินทางไปตามพระไตรปิฎกเราก็จะไปเจอนะครับปีศาจบ้างไปเจอนู่นนี่นั่นบ้างไปตามรอยไปเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่บอกคือมันถูกแบ่งเป็น
ๆครับผม
chapter
อืม
นี่ก็คือเริ่มต้นเรื่องราวของเกมเกมนี้นั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่ครับไปจนถึงสุดท้ายเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเสพเนื้อเรื่องแบบเป็นเส้นตรงพร้อมกับการที่จบ
ใช่
chapter และยังมีแอนิเมชันสวยๆให้ดูอีก
ใช่ อันเนี้ยแม่งเป็นอะไรที่แบบ
อะไรที่ดีจริง
ใส่ใจอ่ะคือการเล่าเรื่องของตัวเกม
ๆครับผม
ตอนที่เราเล่นเนี่ยมันไม่ได้เล่าอะไรเยอะเพราะว่าเราสามารถเก็บชิ้นนี้มาเหมือนสไตล์เกม Souls อะเก็บมาแล้วก็มาอ่าน
ใช่
มาดู story รอแล้วก็ประติดประต่อเรื่องราวแต่พอจบ
อืม ใช่
chapter ปุ๊บ
เหมือนมีสรุป
มันก็จะมีสรุปเป็นแอนิเมชัน
อืม
จีนเลยนะต้องบอกเป็นแอนิเมชันจีน
ครับผม
ออกมาให้เราได้รับชมว่าเฮ้ยตัวละครตัวเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเขามันเป็นยังไงแล้วทำไมถึงเป็นปีศาจได้
อ่า ทำไมถึงมาเป็นอย่างนี้
ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือต้องบอกว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะฮะ
ใช่ โดยตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับถ้าใครที่อยากได้เนื้อเรื่องแบบตัวเต็มผมอยากแนะนำให้ไปลองเสพไปลองเล่นดูดีกว่าเพราะเนื้อเรื่องตัวนี้เข้าใจง่ายแล้วมันเป็นเส้นตรงอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาในการรับรู้แน่นอนใครๆก็จะสามารถว่าเอ้ยมันหลักๆที่บอกเนื้อเรื่องมันเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นอยากให้เล่นเพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนกันว่าไปสู้และได้หนึ่งในสัมผัสที่เราได้มาแล้วก็
ใช่แล้วครับ ต้องลองไปเสพเอง ใช่ใช่ ครับ ครับ ใช่เก็บไปเรื่อย
สรุปว่าไอ้ตัวนี้เกิดขึ้นได้ยังไงมันจะเป็นแบบนี้ซะมากกว่าครับจนถึงจุดจบที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ๆครับ
ในเรื่องก็จะอยู่ประมาณนี้ทีนี้พอเนื้อเรื่องมาประมาณนี้แล้วรูปแบบ
ครับผม
gameplay ล่ะ gameplay เป็นยังไงบ้าง
Gameplay นี่ต้องบอกว่า ตอนแรกเลยนะวันแรกที่เราเล่นกันเลยเกาะบอกเพื่อนเนี่ยเฮ้ยแม่งง่ายเกินไปงะคือ
ง่าย พูดคำนี้เลยนะง่ายว่ะ
มันบอกว่าเฮ้ยมันง่ายมันเดินไปตีมอนก็มีแบบตัวสองตัวแล้วก็แบบไม่ได้มารุมเราไม่ได้แบบมี
ใช่
damage ใส่เราเยอะแล้วทางก็เป็นเส้นตรงคือทางเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนเป็นพวกทาง shortcut
อืม
เหมือนพวก Bloodborne เหมือนพวก Lies of P คือสามารถเดินมาทะลุกันได้แต่แค่มันไม่ต้องมาปลดล็อกประตู
ใช่ สุดท้ายก็จะบังคับไปทางนี้อยู่ดี
คือมันไม่ได้มาปลดล็อกประตูมันเปิด open ให้เราเดินไปได้เลยสำรวจ่
ใช ใช่
แล้วเฮ้ย มันสั้นเกินอ่ะเดินไปตรงนี้อ่ะเจอบอสอีกแล้วเดินไปตรงนี้เจอบอสอีกแล้ว มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยบอสแม่งเยอะกว่า มอนใน map หรือเปล่าวะ
มอนี่
พอผ่าน chapter 1ไป
ปึ๊บ
ไป chapter 2อันนี้เริ่มรู้สึกแปลกๆละ
ยังแต่ยังรู้สึกว่ากลาง
แต่ยังรู้สึก กลางๆเพราะว่า chapter 2เนี่ยเป็น map ทะเลทราย
ๆอืม
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยดำเนินไปโอเคยังพอจำเส้นทางได้ยังอะไรได้พอเริ่ม chap 2ท้ายๆมึงแปลกละ มึงเริ่มแปลกๆละ มอนเริ่มมีตัวยิงธนูเริ่มมีแบบใส่โล่เข้ามาก็โอเคเข้าใจได้แต่ทีเนี้ย
<laughs> อ่า
map เริ่มกว้างขึ้นไง
อืม
แล้ว map ตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่า เราเห็นเป็นภาพรวม เราเห็นนะโซนตรงนี้ที่เราเคยเดินมาแล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็นเกมแบบอย่าง Bloodborne อย่าง Lies of P ไม่เห็น
อืม
มันจะเป็นแค่แบบเป็น route นี้ route นี้เพราะว่าเกมไม่มี minimap หรือไม่มีแผนที่ให้เราได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคอยจำเองอ่ะไปเจอศาลเจ้านี้อ่ะโอเคโอเค
ใช่ ก็
ปุ๊บจบ chap 2ไปโอเครู้เรื่อง
อืม
พอ chap 3เนี่ยอันนี้ชีวิตจริงละ chap 3เนี่ยใครที่นั่งดูไลฟ์อยู่ตอนนั้นน่ะเป็น map หิมะโอ้โหนึกว่าจะเจอบอสแล้ว
เอาเรื่อง
แม่งไปอีกยืดอ่ะไปอีก 2-3 ชั่วโมงอ่ะ
ไปอีกไปอีกไปอีก ครับ
นะครับก็แต่ว่าประทับใจตรง gameplay ตรงที่ว่าหนึ่งเลยเนี่ย เราพูดถึงสิ่งแวดล้อมในเกมก่อนนะคือมันค่อนข้างสมจริงมากๆกราฟิกต่างๆไม่ว่าเราจะเดินลุยทะเลทรายลุยหิมะหรือลุยน้ำเองหรือลุย
อืม กราฟิก อ่า
map อื่นๆที่เป็นภูเขาไฟเป็น map ในถ้ำที่เจอกับแมงมุมอะไรเงี้ย ผมว่าแม่งทำออกมาได้ดีมากๆ
ใช่
map คือใส่ใจรายละเอียดที่บอกว่าใส่ใจรายละเอียดเพราะอะไรเพราะว่าบางพื้นที่อ่ะ
ยอด
ไม่ต้องทำก็ได้เว้ย
ใช่
คือทำออกมาเฉยๆอ่ะให้แบบอ่ะให้เดินไปเล่นๆอ่ะ
อืม เท่าที่คุยกันก็เหมือนแบบเขาแทบไม่ใช้ฉากซ้ำเลย
อืม จริง
ถูกต้อง
จริง
และอย่างที่มอสบอกน้ำ ทราย
อืม
หิมะทุกอย่างมีการกระเพื่อมของการและของแรงโน้มถ่วงที่กดลงไปเสมอ
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องคือมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันเป็นเกมที่ใส่ใจผู้บริโภคมากๆนะครับเกมนี้และอย่างที่บอกคือ
ถูกต้องครับ
map ที่เขาทำมาเขาไม่ต้องทำมาก็ได้ตรงเนี้ยคือแบบ
ใช่
ทำมาเฉยๆบางทีเดินไปไม่เจออะไรนะแต่แค่มีไว้เฉยๆ
อืม อืม
ทำให้เราได้เดินสำรวจไปในมุมมองแบบ ของตัวเกมได้ดีขึ้นนะครับคือรู้สึกชอบมากขึ้น
อืม อ่า อย่างนี้เรียกได้ว่าแบบทางเนื้อเรื่องก็เคลียร์ความประทับใจก็คือมีละ
ประมาณนั้น อืม ถูก
ทีเนี้ยจุดที่มันเป็นไฮไลท์จริงๆของเกมนี้แล้ว
อืม
ระบบการต่อสู้อะเป็นไงบ้างแอดมอส
อ่ะ คือระบบการต่อสู้เนี่ยคืออย่างที่เรารู้คือบอสมันมีเยอะมากๆซึ่งบอสแต่ละตัวเนี่ยผมต้องบอกงี้นะว่า
อ่า
mechanic ในการสู้อ่ะมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยแต่แค่ว่าใน
อืม
chapter นั้นๆอ่ะคือมันจะมีแบบ บอสแบบก่อนเข้าบอสใหญ่
อ่า
ซึ่ง
มันจะมีบอสกลางทางนู่นนี่นั่น
บาง chap เนี่ย ไอ้บอสกลางทางเนี่ยแม่งโหดกับบอส last boss อีกนะ
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
นะครับอย่างส่วนตัวก็ติดไอ้ตัวบอสก่อนที่จะเป็น chapter เนี่ย นานพอสมควรพอติดไอ้ตัวนี้นานอ่ะเหมือนเรารู้ mechanic ละ ไปสู้กับไอ้ตัวเนี้ยแม่งง่ายเลยนะครับมันก็คล้ายๆกับแนว
อื ม
Souls-like นะครับซึ่งเรียกว่าไงอ่ะ
อืม
ตัวระบบการต่อสู้เนี่ย คือตัวเกมเขาค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยให้กับผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า1เรามีการ
อืม
up skill นู่นนี่นั่นใช่ไหมมี passive เพิ่มเข้ามาอีกแล้วมีการเก็บวิญญาณเพื่อเพิ่ม
ใช่ครับ
stat อีกมีการผสมยาเพื่อเพิ่ม
อืม
stat ให้ตัวเราอีก
อ่าใช่ใช่
นะครับอันเนี้ยก็เดี๋ยวเราจะไปพูดใน part หน้า
อ่า
ในหัวข้อหน้านะครับที่เราแบ่งมาละ
ครับผม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้คร่าวๆ
ใช่แต่ใครที่คิดว่าเฮ้ยโหอย่างนี้แปลว่าเกมมันคือเกม
อืม
Souls-like เลยหรือเปล่าไม่ใช่นะ
อืมไม่ใช่
เกมมันคือกึ่ง Souls-like เพราะว่า
อืม ใช่
ในทั้งหมด6 chapter เนี่ย
อืม
เกมมันจะค่อยๆปูระดับความยากให้เพื่อนๆเข้ามันไม่เหมือนที่อยู่ดีเพื่อนๆเปิด Elden Ring มาแล้วเจอม้าทองสับตายมันไม่ใช่
ครับ มันไต่ระดับ ใช่
เกมมันจะค่อยๆให้เพื่อนๆค่อยๆปรับตัว
มันไต่ระดับแบบ
แล้วค่อยๆเข้าใจ mechanic การเล่นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะไล่จากง่ายไปหายากให้เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะเหมือนเป็นกราฟแนวขึ้นเพราะฉะนั้น
ใช่ อืมถูกต้อง อืมแนวขึ้นเลยแหละ
เพื่อนๆก็จะค่อยๆปรับตัวไปกับมันได้นั่นเองนะฮะอืม
ใช่ ยิ่งเล่นยิ่งว้าวยิ่งเล่นยิ่งตกใจยิ่งเล่นเฮ้ยสรุปเอามีใช่ไหมเดินเดินอยู่ไม่ตกเหว
อืม อ่ะก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเจอค่อยๆเจอ
ค่อยๆตก ค่อยๆเจอแมมแบบค่อยๆเจอมอนแบบเข้ามากระแทก
ค่อยๆเจอ ใช่ มันไม่ได้ยัดทุกอย่างมาพร้อมกันทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นระบบมันดีมาก
นู่นนี่นั่นใช่ ใช่เพราะฉะนั้น เราค่อยๆเรียนรู้มันไปได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจของเกมนี้เลย
อืม แล้วอย่างนี้ระบบส่วนเสริมการเล่นที่หมออยากอธิบายให้เพื่อนรับฟังเนี่ยคือยังไงบ้าง
อืม อ่ะ ก็อย่างที่เกริ่นมาเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ก็คือตัวเกมเนี่ย เราใช้อาวุธเป็นกระบองอย่างเดียวซึ่งมันจะแตกต่างกับเกม
อืม
Souls-like ถูกไหมที่มีอาวุธหลากหลายให้เราเลือกนะครับ
ครับผม
ก็เขาจะแบ่งเป็น skill tree นะครับคือแบ่งชัดเจนในเรื่องของสายการเล่นนะครับ
อืม
ก็จะมีทั้ง โจมตีหนัก
อ่า
เนาะมีการแบบโจมตีแบบยืดกระบองมี
อ่า stance
stance ให้เลือกเนี่ยสามแบบนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ นอกจาก stance ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็ยังมีแบ่งในเรื่องของ passive
อืม
ท่าทางในการ เรื่องของการใช้ stamina
อืม
นะครับ การลด cooldown หรือการเขาเรียกว่าไงอ่ะเพิ่ม
อืม
damage เพิ่มท่า
เพิ่ม up พวกเลือดพวก strength พวก
ใช่
defense พวก critical chance อะไรพวกนี้เข้ามา
ถูกต้อง เพราะว่าการโจมตีเกมนี้มันแบ่งเป็น 2 แบบไง
ครับผม
แบ่งเป็นแบบ light attack กับ
กับ
heavy attack นะครับ
อื
ซึ่ง
ม
แบบ light attack เนี่ยเขาก็จะมี ตัว skill ให้อัพ
อืม
ที่แบบเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เราเรียนรู้ว่า
ครับผม
เอ้ยมาถึงตรงนี้เราใช้ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่า เหมือนเพิ่มจำนวนฮิตแหละเพิ่มจำนวน combo
ถูกต้องใช่เพิ่ม combo แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการอัพพลังพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเลือดเพิ่ม mana เพิ่ม stamina นะครับ
อืม อ่าครับผม
critical แล้วก็ attack นู่นนี่นั่นนะครับ นอกจากนั้น มันยังไม่หมดไง มันยังมีในเรื่องของ การ transform อีก
อ่า
มี transform มี skill เพิ่มเข้ามาอีกให้เราได้เลือกใช้ ซึ่งค่าหลักๆเลยนะครับที่เราเอามาอัพน่ะก็คือค่า spark
อืม
นะครับซึ่ง spark เนี่ยก็ได้จากการที่เราอัพเลเวล
ครับผม
ก็เอามาแบ่งอัพ แต่ที่มันดีมันดีเลยนะ มันดีเนี่ยก็คือเราสามารถรีค่า stat พวกนี้
อืม
ได้ตลอดเวลา
คือ reset skill แหละ
ใช่ คือมันไม่ใช่แบบ reset รวมด้วยนะ มัน reset แบบแยกโหมดสมมติโหมด ตัว skill
อ๋อ
ก็ reset แค่ skill
เป็นหน้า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 ไป
ตัว transform ก็ reset transform นะครับ
ครับผม
มันเลยทำให้เราอ่ะได้ลองเล่นแบบหลายสายหลายแบบนะครับ มันมีเพิ่มความหลากหลายให้
อืม
มันก็ไปกลบในเรื่องของ ประเภทอาวุธที่มันมีน้อย
ใช
นะค่รับ ประมาณนั้นนะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แบบเป็นไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่า
ครับผม
มันดีอ่ะประมาณนั้น
อืม แต่นอกจากระบบ skill แล้วอะถึงแม้อาวุธจะมีอันเดียวอย่างที่มอสบอกแต่ก็เห็นว่าตัวอาวุธกับชุดสามารถ
อืม ครับ
up แถมยังมี ability รวมถึง
ถูกต้อง
rarity อีกด้วย
ถูกต้องครับผมมันก็จะแบ่งเป็น
อืม
rank อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีในเวลาเล่นเกมนะครับ
ครับผม
พอเราเล่นไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราสามารถตีบวกอัปเกรดได้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือ
อืม
นอกจากเราจะได้ค่า stat จากพวกนี้แล้วเนี่ย เรายังได้กับจากการผสมยา เก็บ item ในเกมในแบบบาง
อื
map ที่มันแบบเป็น
ม
map ทางลับทางที่ไม่คนเดินเราไปสำรวจแล้วเจอแล้วก็เก็บแล้วก็เอามา
ครับผม
up เป็นยาปรุงยาให้ตัวเรานะครับประมาณนี้
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าตัวรูปแบบเกมถ้าให้นิยามมันก็เหมือนคนกึ่งเล่นเหมือนพวกเกมแอคชั่นผสมกับเกม
อืม ครับ ใช่
Souls ในช่วงครึ่งหลังเพราะฉะนั้นรูปแบบเกมมันมีการถูกหยิบยกหลายๆฟังก์ชันเอามาใช้ทั้งรูปแบบการอัพ
ใช่ใช่ อืม ครับ
skill คล้ายๆ Stellar Blade
เออ
การจัดพวก Rarity ของเหมือนพวกเกมฟาร์มแบบ Diablo หรือเกมมือถือ
อืมใช่
แล้วก็มันมีช่วงท้ายที่ถูกปรับระดับความยากมาเหมือนพวกเกม Souls เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าเกม
อืม
Black Myth Wukong เนี่ยทำออกมาได้ดีมากและที่อย่างที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือ
อืม ครับ
เกมเนี้ยวันที่ออกมาจำหน่ายวันแรกจนถึงตอนเนี้ยไม่มี patch
เออ
เป็นระบบดิจิตอลเท่านั้น
ถูกต้อง
แต่ถามว่าเป็นยังไงบ้างล่ะกระแสตอบรับ
ก็
ถล่มทลาย
<laughs> ถล่มทลายนะเออ
ดีมาก
ครับผมคือ ก่อนหน้านี้ พอที่เขาปล่อยตัวอย่างแรกออกมาเลยนะจำได้เลยคือโหคนแม่งหายมากว้าวมากเฮ้ยนี่มันคือเกมแบบน่าเล่นอะเกมหนึ่งเลยโดนจับตามองแล้วก็มีแบบประเด็นนู่นนี่นั่นเฮ้ย
ๆอืม ครับผม ใช่
มีตัวละครแบบ คือโดนโจมตีนะผมต้องบอกว่าเกมทางฝั่งเนี้ยมักจะโดนสื่อต่างประเทศอะโจมตีค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะครับ
มันก็มีหลายเสียงมีหลายเสียงนะ ใช่ ครับผม อืม
จนพอได้เล่นจริงอ่ะเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอกนี่หว่า
อ่า
ตัวละครหญิงตัวละครชายคือมันถูกผสมผสานเข้ามาแล้วมันมีองค์ประกอบรวมที่ครบ
อืม
คือต้องบอกว่า ไซอิ๋วเนี่ยมันเป็น ตัวละครที่ต้องไปสู้กับปีศาจซึ่งปีศาจพวกนี้เขาจะแปลงกายไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงเด็กแก่คือมันมีหลากหลายครับอันนี้ต้องแยกก่อนนะครับว่าจะเป็นตัวละครหญิงตัวละครชาย
ครับผม อ่า ใช่ครับ อืม ครับ
อันนี้มันก็เลย เขาเรียกว่าเคลีย
อืม
ร์เลยนะครับเป็นการเคลียร์เลย
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอย่างที่ช่องเราพูดเสมอนะว่าทุกคนสามารถเสพ
อืม ใช่
ความคิดหรือมุมมองจากหลายๆที่ได้แต่ในสุดท้ายอ่ะการที่เราจะ
ได้หมดอืม
discuss หรือตัดสินใจเกมใดเกมหนึ่งอย่างพวกเราเองอ่ะอยากให้ลองเล่นแล้วก็ลองดู
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ใช่
อย่างน้อยๆก็ดูรีวิวของพวกเราก่อนว่าถ้าเอ้ยโอเคโอเคไม่โอเคแล้วค่อยไปตัดสินใจซื้อแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองอีกที
เออ ถูก อืม ใช่คือ
แต่ต้องบอกว่าเขาเรียกนะในมุมมองทางช่องเราไปแนวบวกแบบบวกทะลุเลยนะ
อืม เออ
และไม่แค่ตัวมอนะตัวผมเองเชื่อว่าเกมนี้ยังไงได้เจอรายชื่อลุ้นชิง
เออ
Game of the Year แน่นอน
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงท้ายๆของคลิปแล้ว
อืม
ให้มอสบอกความประทับใจกับเกม Black Myth Wukong หน่อยได้ไหม
อืม คือผมมองว่ามันเป็นเกมที่ยากในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้โหดร้ายกับผู้เล่นจนเกินไปเพราะว่าเวลาที่เราตายแล้วเนี่ยปกติโซมันจะตก
อืม อืม อืม
หรือค่า EXP อะไรก็แล้วแต่จะตกแต่เกมนี้ไม่มีอย่างนั้นคุณแค่ไปเกิดตรงจุด
เกมนี้ไม่มีแบบนั้น
bonfire
อืม
แล้วก็เดินมาใหม่แค่นั้นเองแต่แค่ช่วงแรกอาจจะสั้นช่วงหลังอาจจะยาวนิดนึงแค่นั้นมันก็เลยอาจจะมีความทรมาน
มีบ่นๆกันนิดมีบ่นๆกันนิดนึงว่า
มันก็มีความทรมาน
bonfire ล่าสุดกับ last boss เริ่มแฮกเริ่มไกลขึ้นเรื่อย
ใช่ใช่ครับแล้วก็เกมเนี้ยมันเป็นหนึ่งเกมเลยที่ present ความเป็นตัวตนของ ผู้ผลิตได้ดีนะครับที่เขาหยิบออกมานะครับแล้วก็มีการเล่าเรื่องมีการดีไซน์ตัวละครที่ผมบอกเลยว่าเจ๋งมากๆ
ดี
ไม่เคยคิดว่าจะแบบเจ๋งแบบนี้มาก่อนนะครับ
ขนาดตัวผมเองนะดูมอสว่าเล่นบ้างพี่ปอมเล่นบ้างเชื่อว่าเดี๋ยวพอเล่นทุกคนเล่นจบผมก็จะเข้าไปเล่นบ้าง
ใช่
เพราะเกมมันดีจริง
มันน่าเล่นนะครับแล้วผมบอกเลยว่ามันเป็นเกมหนึ่งเกมเลยที่ว่าปีนี้ไม่ควรพลาด
ใช่
คือคุณจะรอลดราคาคุณจะรออะไรก็แล้วแต่แต่ต้องเล่น
สะดวกตอนไหนก็ได้
แต่ต้องเล่นนะครับแต่ถ้าให้ดีถ้าอยากเล่นแบบสนุกสนุกอ่ะต้องรีบเล่นเพราะว่าเดี๋ยวพอมันไป patch ไกลๆอ่ะ
มันกระแสอยู่
มันจะถูก nerf ลงบอสมันจะไม่
มันจะมีการอัปเดต
มันจะมีการอัปเดตนะครับแล้วก็แถมให้นะคือเกมนี้แน่นอนว่ามันเป็นเกมจีนนะครับ ใครที่ฟังภาษาชอบฟังภาษาจีนเนี่ยผมว่ามันได้อารมณ์มากๆบวกกับ sound ดนตรีของตัวเกมนะครับมันค่อนข้างที่จะแบบอินเลยแต่ถ้าใครที่ชอบเล่นแบบเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ มันอาจจะมีนิดหน่อยที่แบบว่า ปากมันไม่ตรง
ใช่ใช่
ปากมันไม่ตรงแต่ว่าผมว่าไม่ได้ติด
มันจะไม่เนียบเท่าของจีนละกันแต่ก็ไม่เห็นกับติด
มันไม่ติด ใช่ส่วนตัวละครเราอ่ะ มันไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่
ข้อเสียคือหน้าตาไปนิดนึง
แค่นิดเดียว
<laughs>
ที่เหลือนะ
นิดเดียวเลย
ผมมองว่า ไม่ติดไม่ติเลยนะครับผมว่าโอเคเลยนะครับโดยที่การ ระบบ up skill อะไรพวกนี้ผมว่ามันทำออกมาค่อนข้างที่จะแบบ support
เล่นง่ายอยู่แล้ว
เล่นง่าย
เข้าใจง่ายเข้าใจง่าย
เล่นไม่ง่าย ระบบเกมยากแต่ว่ามันทำให้เราเล่นง่ายขึ้น
เราเข้าใจ
ชีวิตเราจะดีขึ้น
เรา
ประมาณนั้น
ค่อยๆไปกับมันได้
นะครับ
ครับผม
ก็ประมาณนี้ในความรู้สึกส่วนตัว
รีวิวหลังเล่นนะมอ
ครับผม
ก่อนจะจบหรือจะปิดคลิปกันไปเนี่ยรีวิวหลังเล่นของเราต้องมีให้คะแนนด้วย
จริงๆคิดหนักมาก
ไหนขอคะแนนกับเกม Black Myth Wukong
เกมนี้อย่างที่บอกไปว่า
เจ๋งขนาดนี้หน่อยได้ไหม
เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะฮะผมขอให้แบบกลางๆเลยนะ
นี่กลางเหรอ
อวยๆไปนิดนึงนะครับ
โอเค
ขอเป็น 9.5 แล้วกัน
เอ้ยก็เฉียดเลยนะเนี่ยเฉียดเต็มเลยนะครับ
9.5 แล้วกัน นะครับเพราะว่ามันเป็นเกมผมว่าปลายปีนี้ลุ้นรางวัลเยอะมาก นะครับลุ้นรางวัลเยอะมากแล้วก็องค์ประกอบเกมโดยรวมเนี่ยผมว่าไม่แพ้เกมอื่นๆเลยในปีนี้นะครับ
ต้องบอกว่าพวกเราก็คิดมาแล้วนะจากเกมที่ออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปีกับเกมที่เหลือในช่วงปีที่เหลือเนี่ยมันมีโอกาสที่เกมเนี้ยจะไปได้ไกล
ถูกต้อง
ครับผม
นะครับแล้วมันสามารถแตกย่อย DLC ได้อีกแบบเยอะแยะมากมายนะครับแล้วเราจะได้เห็นเกม Triple A อย่างเงี้ยออกมาจากฝั่งประเทศอย่างเงี้ยจีนบ้างเกาหลีบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ
ครับผม
ก็ประมาณนี้แล้วกัน
คลิปวันนี้ก็ต้องประมาณนี้นะต้องบอกว่าเราคุยกันยังไงถ้าให้คุยเต็มๆวันนี้ก็คงไม่จบหรอกกับเกม Black Myth Wukong มันดีจริงๆนะฮะสุดท้ายนี้เราอยากให้เพื่อนๆได้หาโอกาสไปลองเล่นและรู้สึกยังไงก็กลับมาคอมเมนต์คุยกับพวกเราแชร์กันดีกว่าว่าเอ้ยคิดเหมือนกันไหมตรงนั้นดีจริงหรือยังไงดีจริงไม่ดีก็เอามาคุยกันดีกว่านะครับ
โดยส่วนตัวก็หวังว่าคลิปรีวิวหลังเล่นจบอันเนี้ยจะเป็นตัวเลือกหนึ่งให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจแล้วกันเนาะ
แล้วก็ตัดสินใจเข้าไปลองหรือว่าเฮ้ยดูแล้วอาจจะยากเกินไปอันนี้ก็ทุกคนลองสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองแล้วกันนะครับ แต่วันนี้สำหรับพวกผมสองคนก็คงประมาณนี้แหละครับแต่ก่อนจะจากกันไปยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะฮะวันนี้พวกผมสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ